โอ้ ปาดติโท น้ำท่วมพี่น้อง น้ำท่วมนาข่อย เหลียวลงไปขาวอากลากเลย เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ว้าดหลังจากบ่ได้มา บ่ได้มานาอยู่เกือบเดือนเนาะประมาณสามอาทิตย์เกือบเดือนบ่ได้มาฝนตกตลอดเด้ช่วงนี้ฝนตกต่อเนื่อง ฝนตกดีดีพี่น้องอยู่ลาวนะ อยู่บ้านเฮาทางอีสานบ้านเฮานี่ตกดีคืออยู่ลาวบ่เนาะ อยู่พี่ละตกซุมื้อ บ่จนบ่มีโอกาสได้มาเบิ่งนา เหลียวลงไปแต่ทั้งเทิงที่เหลียวลงไปลุ่มพุ่นรู้สึกว่า จะเห็นน้ำขาวอักลากหน่อยนึง เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่ง ติดตามเบิ่งนำกันเดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งเด้อพี่น้อง ซ่องของเฮาซ่องบุรีรัมย์ลาว กับบ่าววี คนต่างถิ่น มาใช้ชีวิตอยู่ลาว มาเฮ็ดนา ก็เลยมาอัปเดตให้เบิ่ง ชนบทบ้านนอกบ้านนาลาวเฮา มาฮอดเถียงนาแล้วกายเถียงนาลงไปเดี๋ยวเฮาจะพาไปอัปเดตเบิ่งอันน้ำนารู้สึกว่าน้ำจะท่วม นาเฮา เดี๋ยวพาไปเบิ่งนำกันว่ามันท่วมหลายท่วมน้อยส่ำใด อันนี้มันเถียงนาเฮาแหละเนาะนี่เนาะ เวลายาม ดำนาเกี่ยวข้าวก็ได้อาศัยเถียงนาตัวนี้ เด้ ปาโธ่อีพ่ออีแม่เอ้ย สังเกตเห็น ท่วมคันนาแล้วบาดนี้ได้ลุยไป ขนาดว่านาเฮาอยู่บนสูงเติบแด่แล้วเด้นี่ นาเบื้องนี่นะ นาของเฮามันจะเป็นแบบนาโนนเนาะ อยู่ทางเทิงนี่จากว่า เป็นนาโนนก็ว่าได้แหละ บัดลงไปจะค่อยลงไปทางอันลุ่มทางใต้พุ่นมันจะเลิก โอ้ขนาดไหนบ่ทันได้ไปฮอดเคิงเลย น้ำก็ยัง ส่ำนี้แล้ว โอ้อีพ่ออีแม่เอ้ยปีนี้คือว่าโพดโพโลแท้กับน้ำนี่เหรอ ตกอยู่ซุมื้อบ่เหียดบ่แห้งจักเทื่อเว้ย ตายตาย ขนาดอยู่เทิงสูงปานนี้ก็ยังเห็นแต่ใบลิบลี บัดนี้ พวกตัวอยู่ลุ่มนั่นจักสิเป็นจั่งใดน้อบัดนี้เนาะ ไปทางใดแล้วบัดนี้ไปทางสายกลางเอา สะก่อนจังสูง โอ้สิบ่พาตกคันนาบ่น้อนี่เนาะ จือห้องคันนาบ่น้อนี่เนาะ ส่วนคันนาเฮานี่ก็แม่นได้เอายา ยามาฉีดเอา เบิ่งมดนะพี่น้องโอ้ตายต้องได้ระวังเด้อนี่ มด มันหนีน้ำเด้บ่มีบ่อนอยู่ขึ้นนำต้นหญ้า เฮาใส่แบบฉีดเอา เพิ่นว่าเป็นยาที่ว่า ยาอัน ยาฉีดหญ้าบ่มีสารเคมีเพิ่นว่าเด้ ก็เลยจั่งได้เอามาใช้ถ้าหากว่าเป็นสารเคมีเฮาก็บ่อยากเอามาใช้นำนา แต่ว่าเฮาฉีดเฉพาะคันนาซื่อๆแต่ละปีละแม่น เอาใส่เครื่องตัดหญ้าแล้วบ่ไหว ตัดบ่โดนมันก็ขึ้น อันนี้เราก็เลยมาทดลองใช้วิธีสีดคันนาก็ถือว่าดีอยู่ กลุ่มคือสิกลุ่มปีอยู่ดอกสีดเทื่อนึงนี่นะ มันก็สิไปจับไปฮอดหัวนาบ่น้อไว้นี่อันลุ่มนาบ่น้อนี่เนาะ คือว่าน้ำเริ่มเลิกเริ่มเลิกไปเรื่อยเท่าละ ป๊าดเบิ่งให้นั่นจน ลิบลีแล้วเหลือแต่ปลายแล้ว อันโตทางทางลุ่มนี่บ่ให้เว้าแล้ว คันน้ำยังบ่ลงนี่บ่ได้กินข้าวแท้ปีนี้นะ โอ้คือว่าปลาบอนพิลึกแท้ แสดงว่าปลาหลายเด้นี่ น้ำหลายปลาก็หลายเด้เนาะ โอ้ตายตายตาย เบิ่งเบิ่งเบิ่งยับลงอีกจักหน่อยก่อน พ่ออีแม่เอ๋ย <laughs> เหลือแต่ปลายลิบลีอันนี้อยู่ทางยานกลางเด้อนี่เด้อ ยังบ่ทันได้ฮอดอยู่ทางใต้เด้อเห็นได้ อันนี้ยังอยู่ยานกลางเด้อนี่ โอ้ย <laughs> อีพ่ออีแม่เอ้ยลิบลีเลย ลงไปอีกจักหน่อยก่อน คือสิไปบ่ฮอดดอกพี่น้อง คือว่าอยากเลิกไปหน้าแล้ว ลิบลีพุ่น เบื้องทางลุ่มพุ่นนะ เอาแต่จะไปซ้ำนี่แหละแล้วจะลองซุ่มเบิ่งก่อนว่าสิเห็นซ้ำใดบ่ ขาวอักลากเลยเห็นตี บ่เห็นหยังเลย เห็นแต่น้ำ ถ้าหากว่าน้ำบ่ลงภายในอาทิตย์หนึ่งนี่คือสิเรียบร้อย โอ้ย ต้องลุ้นลุ้นให้น้ำลง สำหรับนาของเฮานี่ ทั้งหมดทั้งมวลนี่จะเป็นนาโยนเด้เนาะเฮาบ่ได้ดำเอา เฮาจะโยนเอา จะเป็นนาโยนส่วนหลาย เบิดเลย พิกัดนาเฮาละแม่นตั้งอยู่บ้านนานกคุ้มเมืองโทรคมแขวงเวียงจันทน์ กับบ่าววีใส่วิถีอยู่แดนลาว มาเป็นเขยลาว ปักหลักปักฐานอยู่ลาวพี่ เดี๋ยวกดติดตามเด้อถ้าหากว่าท่านใดสนใจวิถีชีวิตอยู่ลาว มันสิคือกันกับอีสานบ้านเฮาบ่ เอ้าแม่นหยังละบัดนี้ลอยมาเนี่ยหึ คือลอยมาซื่อจุดเท่าละบัดนี้ บ่ คือว่าลอยเข้ามาหาข่อย บ่ ฮึ เห็นคนย่างแล้วว่าแล่นเข้ามาหางูน้อยพี่น้องงูด่างแห ไปละ ขึ้นคืนก่อน บ่ไหว บ่กล้าย่างลงไปหลายย่านเจออีแข บางเทื่อมีอีแขลอยมาสิแล่นหนีบ่ทันแข น้ำหลายโพด ขึ้นคืนไปเบิ่ง พุ่นก็มานี่ถึงทั้งหัวนาแล้วก็ไปหาเบิ่งเข้าป่า ซอกนอไลแล้วบาดนี้นะ ติดตามเบิ่งเด้อว่า เขตนี้นี่นอสิหลายบ่ คันมานาแต่ละเทื่อเขตนี้ละแม่นเบิดเด้นอไม้นี่นอไล แปะหัวนาเลยขึ้นมามานาแต่ละเทื่อนี่ต้องได้นอไปแกงพร้อม เดี๋ยวปีนี้สิเข้าไปหาเบิ่งก่อน ให้เมียขึ้นไปเทิง หาอยู่เทิงท่าแล้ว เดี๋ยวเราติดตามนำขึ้นไปอีกเบิ่งก่อน ธรรมชาติทุ่งนาเขตนี้ก็งามอยู่เด้ มีภูผาป่าไม้ วิวทิวทัศน์ก็งาม เขตนี้นะ ข้าวกำลังงาม โอ้ย กำลังแตกกอบักใหญ่ๆ กอใดก็ได้ กดติดตามให้แด่เด้อพี่น้อง ว่ามาใช้ชีวิตอยู่ชนบทแดนลาวนี่ ช่องของเฮาเป็นช่องกำลังเปิดใหม่ กำลังมีผู้ติดตามอยู่บ่กี่คน กำลังเริ่มเปิดช่องใหม่ กำลังเริ่มเฮ็ด ต่อไปเฮาก็สิพยายาม อันใดมันแปลกๆแตกต่างก็สิอัปเดตลงให้เบิ่ง อยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่น มันสิคือกันกับอีสานบ้านเฮาบ่ บางอันบางอย่างก็แตกต่างกันอยู่เด้ บ่ได้คือกันหมดทุกอันทุกแนวเด้ อยู่ทางลาวทางอันนี้ก็ได้ คือเฮาอยู่บ้านเฮานั่นเฮ็ดแบบนี้ บัดเฮามาอยู่ทางฝั่งลาวเพิ่นละเฮ็ดอีกไปจั่งหนึ่ง ก็มีหลายอย่างเด้ บ่คือกัน ติดตามข้าพเจ้าเบิ่งเด้อ จะอัปเดตให้เบิ่งไปเรื่อยๆ ชนบทจั่งใดจั่งใด พาเที่ยวพาเลาะนำชนบทนี่แหละ หลักๆแท้ก็แม่นใช้ชีวิตตามชนบท หัวไฮ่ปลายนา ตลาดตะลี ในเมืองในนาก็ไป แล้วแต่บ่อนใดมันมีอันใดที่ว่าแปลกๆแตกต่างทางบ้านเฮาก็จะเอาลงให้เบิ่ง ถ่ายทอดให้เบิ่ง นำวัดนำวานำบ่อนสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ มันมีแหล่งน่าสนใจหลายอันหลายแนวอยู่เด้ อยู่ลาวก็ได้ มาฮอดเถียงแล้ว ก็สินำขึ้นไปเบิ่งผู้หาหน่ออยู่เทิงก่อน หรือว่าเพิ่นหามาได้แด่แล้วบ่จัก หรือว่าขึ้นไปฮอดก่อนเฮาแล้วบ่จักนี่ พุ้น เห็นแต่ย่างง่อมๆๆๆอยู่พุ้น เดี๋ยวนำไปเบิ่งก่อน เบิ่งแหม ขนาดว่าโตอยู่เทิงสุดเด้นี่ เทิงหัวนาสุดๆเลยเด้นี่ น้ำก็ยังส่ำนี้ละ สิบ่ให้มันท่วมอยู่ทางลุ่มได้จั่งใดเนาะ ลึกหลาย เอ้ย เป็นจั่งใดเฒ่า ได้อยู่หวา โอ้ ใส่ถุงยาง เพิ่นเอาถุงยางไปใส่พี่น้อง นี่ดิ โอ้ได้หลายเติบได้หั่น โอ้จนเตรียมถุงยางเลยเนาะ พอแล้วว่าซั่นเด้ เอ้ยก็จิพอตัวมันอันเต็มถุงแล้วเด้ เดี๋ยวให้เพิ่นย่างมาอีกก่อนจังไปเบิ่ง ถุงน้อยโพดเนาะก็แม่นถุงใหญ่ก็คือจะได้หลายกว่านี้แม่นบ่ โอ้ สั่นลำพ่อเพิ่นน่ะ หาหนอ มืออาชีพ เออมืออาชีพได้หาหนอนี่นะ มาย่างมาพี่คือเก่าหั่นแหละ ถ้าเบิ่งหนอกับเพิ่นก่อน งามบ่โอ้หนอยาวเลยเนาะเฒ่า บ่มีหนอต่ำเลยมีแต่หนอยาวแสดงว่าบ่ค่อยมีผู้มาหาได้นี่แม่นบ่ คือว่าแหละพี่น้องเพราะว่ายามนี้มันบ่อึดหนอเนาะ ยามนี้มันบ่อึดผู้ใดก็ ไปหาผู้ใดก็บ่อึดบ่อนหาหานายามนี้นะ ซ้ำสิหากินนี่มันก็บ่อึดดอกแต่ว่าส่วนหลายจำนวนหนึ่งเพิ่นหาเอาไปขาย ปาดบักงามๆหนอไร ไป เมื่อ ส่ำนี้แหละมื้อนี้นะเอาไปแกง สิแกงจังใดก็มีแต่เอาไปแจกจ่ายพี่น้องป้องปายอ้อมแอ้มหั้นแหละแด่ มีแต่ตัวกินกินบ่หมดดอก เพราะว่ามันหาได้อยู่ซุเรื่อยสิเอาไปไว้กินหลายมื้อมันก็บ่บ่แซ่บ กินหมดมื้อเดียวโลด อืม ขึ้นใส่รถบาดนี้ เตรียมสิเมื่อแล้ว ขอบอกขอบใจเด้อทุกๆท่านที่เข้ามารับชม โอกาสหน้าละชมอีกเดี๋ยวคลิปต่อไปเอาสิอัปเดตโตมัน ม่วนๆที่ว่ามันมี อ่าสาระหน่อยนึงมานำเสนอ เฮาก็เฮ็ดเกี่ยวกับหลายอันหลายแนว การ เฮ็ดเกษตรการเฮ็ดอาณา เตาถ่านต่างๆเนาะ วิธีจูดถ่านไล่ควันจั่งใดจั่งใดก็มี นำให้นำนาก็ไป สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อสบายดี